ย้อนเวลากลับไปในตอนที่ผมทำดีเฟียถ้าจำได้ คนที่ออกแบบสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ในเกมนั้นเขาคืออาจารย์ยาซึชิ นิราซาวะครับ เป็นศิลปินคนเดียวกับที่ออกแบบเหล่า Undead สัตว์ประหลาดภายในคาเมนไรเดอร์เบลด ใครที่ชอบโทคุซัตสึหรือพวกคาเมนไรเดอร์ทุกท่านน่าจะทราบกันดีว่าในเบลดเนี่ยพวก Undead โดยเฉพาะโจ๊กเกอร์มันเท่มากขนาดไหน ซึ่งในตอนที่ผมกำลังอ่านข้อมูลเรื่องนั้นอยู่ ผมก็ไปเห็นชื่อชื่อหนึ่งครับในพอร์ตของอาจารย์เอง เป็นซีรีส์ญี่ปุ่นที่ผมลืมไปนานแล้วว่าแต่ก่อนตัวเองเคยชอบมันมากขนาดไหน และมันก็คือกาโร่ อัศวินหมาป่าทองคำ ในวันนี้ผมจะพาไปดูข้อมูลของศัตรูตัวฉกาจของกาโร่กันครับ กาโร่ น่าจะเป็นหนึ่งในซีรีส์โทคุซัตสึเรื่องเดียวนอกจากพวกคาเมนไรเดอร์ อุลตร้าแมน หรือพวกเซนไตที่ผมเคยดูนะครับ จำไม่ได้แล้วว่าไปดูมันได้ยังไง แต่คงไม่พ้นเจอแผ่นตามตลาดนัด ย้อนกลับไปนานมากแล้ว แต่ก็เพราะแบบนั้นครับ ผมเลยไม่มีโอกาสได้ตามมันจนจบ ดูขาดช่วงจนพอโตมาก็ลืมมันไป ทว่าพอได้เห็นสื่ออะไรที่เกี่ยวกับกาโร่อีกครั้งก็จำได้ครับ ความรู้สึกของตัวเองที่มีโอกาสได้ดู ทั้งความเบียวชุดเกราะ คือสำหรับผมครับ ตัวชุดเกราะในกาโร่เนี่ยมันสวยมาก รายละเอียดเยอะ ดีไซน์เท่ มีความเป็นหมาป่า แสดงถึงวัฒนธรรมเอเชีย เอาเรื่องความเชื่อเวทมนต์เหนือธรรมชาติ มาผสานรวมเข้ากับอัศวินแล้วก็ศาสนา พอมองย้อนกลับไปผมว่างาน costume กับ practical effect ในเรื่องนั้นมันเทพมาก แต่นอกจากนี้ อีกหนึ่งสิ่งที่ผมจำได้เป็นอย่างดีตอนได้ยินชื่อกาโร่คือความกลัวครับ สำหรับเด็กในตอนนั้นกาโร่ถือว่าเป็นโทคุซัตสึที่เรทสูงมาก เหมือนเป็นซีรีส์ที่เจาะกลุ่มวัยรุ่นซะมากกว่า มีความน่ากลัว ความรุนแรง และมีความโป๊เปลือยผสมอยู่ เปิดมาตอนแรกไม่ถึง ห้า นาทีก็เห็นแล้วครับ ตัวกาโร่มันเป็นหนึ่งในผลงานการสร้างสรรค์ของผู้กำกับรุ่นเดอะครับ เคตะ อาเมมิยะ เป็นผู้กำกับที่เน้นไปในด้านทีวีซีรีส์โทคุซัตสึโดยเฉพาะ ที่เป็นที่รู้จักดีก็อย่างเช่น เจ็ตแมน หรือไม่ก็หนึ่งในซีรีส์ตำรวจเหล็กอย่างจีบัน แต่เอาจริงถ้ารู้จักระดับนี้ก็ไม่น่าใช่เด็กแล้วนะครับ บางคนน่าจะแก่กว่าผมด้วยซ้ำ ยังไงก็ตามผลงานที่โด่งดังที่สุดของอาจารย์อาเมมิยะ ก็คือกาโร่อย่างไม่ต้องสงสัยครับ ออนแอร์ครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้า จะครบ ยี่สิบ ปีในอีกไม่กี่เดือน ถ้าจำไม่ผิดคือเดือนตุลานะครับ ซึ่งถ้าไม่รวมตอนย้อนความ กาโร่ภาคแรกมันจะมีทั้งหมด ยี่สิบห้า ตอนด้วยกันครับ ส่วนในด้านเสียงตอบรับ กาโร่ก็ถือว่ามีกระแสที่ดีมากครับ จนทำให้กาโร่เนี่ยมันกลายเป็นแฟรนไชส์ที่มีภาคต่อภาคพิเศษออกมาเยอะแยะมากมาย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็ ยี่สิบ ภาคต้นๆ ประมาณ ยี่สิบสาม ถ้าจะไม่ผิด ทั้งซีรีส์ ตอนพิเศษ ภาพยนตร์ หรือแอนิเมชัน แต่ถ้าเรารวมพวกสื่ออื่นอย่างนิยาย มังงะ เกม ละครทีวี ก็ น่าจะเกิน สามสิบ ไปแล้วนะครับ อันนี้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย นอกจากกาโร่แล้วก็เบลดแล้ว อาจารย์นิราซาวะยังเป็นผู้ออกแบบสัตว์ประหลาดในคาเมนไรเดอร์อีกหลายเรื่องครับ อย่างคาบุโตะ เดนโอ แล้วก็ดีเคด และเคยไปแตะในด้านมังงะมาแล้วเช่นเดียวกัน อย่างการออกแบบปีศาจในอาร์มอน ภาคแยก spin-off ของ Devilman จริงๆ พูดถึงศิลปิน อาจารย์เคตะเอง แกก็เป็นศิลปินเหมือนกันครับ ภาพที่ผมขึ้นอยู่ เป็นภาพที่อาจารย์แกวาดเอง สวยงามมากๆ สวยเหมือนกับผลิตภัณฑ์สำหรับชายไทย ไข่กรูมมิ่ง เครื่องเล็มขนน้องชายครับ สุดยอดเครื่องมือที่คิดค้นมาให้ชายไทยทุกคน เราสามารถใช้มันดูแลน้องชายตัวเองให้เรียบเนียนไม่ horror แบบในซีรีส์ และถึงจะชื่อไข่ แต่มันก็สามารถใช้ได้ทุกที่ที่มีขน อย่างตอนนี้ผมกำลังอำลาขนหน้าแข้งตัวเองอยู่ ใช้ง่ายมากแค่กดแล้วก็ไถโลด ส่วนสำหรับใครที่กังวลว่ามันจะคันไหม จะระคายเคืองหลังใช้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ต้องห่วงครับ ไข่กลูมิ่งมันไม่เหมือนมีดโกน ตัวมันจะเล็มขนแล้วเหลือขนอ่อนไว้ ทำให้ไม่เป็นขนคุด แล้วพอไม่เป็นขนคุดมันก็ไม่คัน ไม่เหลือรอยแดงหลังใช้งาน ช่วยลดกลิ่นอับ หรือปรากฏการณ์มังกรกินหมี่ ส่วนในด้านความปลอดภัย ไข่กลูมิ่ง ผลิตด้วยนวัตกรรม SafeTech ครับ ไถยังไงก็ไม่บาด แต่ตรงส่วนที่มันหย่อนๆ อาจจะต้องมีการจับดึงช่วยพี่ไข่เขาหน่อย ถึงปลอดภัยแค่ไหน เราก็ต้องระวังอยู่ดีครับ เครื่องจับถนัดมือ กันน้ำล้างได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นการเริ่มต้นดูแลตัวเองที่ง่ายมากๆครับสำหรับสงกรานต์นี้ ใครที่สนใจสามารถเข้าไปสั่งซื้อไข่กรูมมิ่งกันได้นะครับ ซึ่งในเที่ยงคืนนี้ ทางพี่ไข่ก็จัดโปรพิเศษ สี่ เดือน สี่ ลดโหดต้อนรับเมษาหน้าร้อนครับ เหลือ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท แล้วก็ฝากระวังของปลอมกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ระบาดหนักมาก ของแท้ สั่งซื้อได้ในลิงก์ใต้คลิปนี้เท่านั้น ซึ่งจากที่ตัวกาโร่นั้นมันมีภาคต่อเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยครับ มันเลยทำให้บางครั้ง พวกข้อมูลเนื้อเรื่องต่างๆ ของสิ่งที่มันไม่ใช่พอยต์หลักของตัวละครมันสามารถคลาดเคลื่อนกันได้ครับ โดยเฉพาะเวลาเปลี่ยนจากคนแสดงเป็น anime มันก็จะมีความแตกต่างในด้านเนื้อเรื่องอยู่พอสมควร เพราะงั้นในคลิปนี้ผมจะคอยบอกด้วยแล้วกันนะครับว่าข้อมูลที่ผมนำมามาจากภาคไหน เนื้อเรื่องโดยย่อสำหรับคนที่ no idea เลย ไม่รู้ไม่เคยดูไม่รู้จักเลยว่ากาโร่คืออะไร ภายในตัวซีรีส์แรกของกาโร่เลยนะครับ เมื่อปี สองพันห้า ตัวมันบอกเราตั้งแต่ตอนแรกเลยครับว่าเรื่องนี้มันจะเกี่ยวกับอะไร ผ่านบทบรรยายก่อนเข้าตอน บอกไว้ว่าที่ซึ่งมีแสงสว่าง เงามืดซ่อนเร้น และรุกคืบด้วยความกลัว แต่ด้วยอำนาจดาบแห่งอัศวิน มวลมนุษย์ไม่สิ้นความหวัง จากประโยคนี้ถ้าได้ยินตอนเด็กนะก็คงคิดว่ามันเท่ดี แต่ถ้าได้ยินตอนนี้ก็ทราบเลยว่ามันเป็นการวางพื้นฐานของซีรีส์กาโร่ ถอดความได้ว่ากาโร่จะเกี่ยวกับการที่โลกมนุษย์ได้ถูกพลังแห่งความมืดและความชั่วร้ายเข้าโจมตี ทำร้ายมนุษย์ แต่ว่ามันก็ยังมีกลุ่มคนที่เรียกตนเองว่าอัศวินคอยปกป้องพวกมนุษย์เหล่านั้นอยู่ คอยปกป้องพวกมนุษย์เหล่านั้นจากภัยร้ายนี้อยู่เช่นเดียวกัน ตัวเรื่องกาโร่ฉบับทีวีซีรีส์เมื่อปี สองพันห้า มันจะเกี่ยวกับชายคนหนึ่งครับชื่อโคงะไซจิมะ เป็นหนึ่งในอัศวินที่เรียกตนเองว่าอัศวินมาไค พวกเขาเป็นหนึ่งในกลุ่มแยกขององค์กรขนาดใหญ่มากๆครับเรียกกันว่าองค์กรมาไค ซึ่งภายในโลกของกาโร่ไอองค์กรมาไคนี้เนี่ย มันจะเปรียบเสมือนกับเป็นรัฐบาลเงาครับที่คอยปกครองโลกจากเบื้องหลังอีกทีหนึ่ง ควบคุมไม่ให้มนุษย์รับรู้ถึงเรื่องเหนือธรรมชาติโดยตัวองค์กรนี้มันจะแยกออกเป็นสองกลุ่มหลัก คือผู้ที่เป็นนักบวชเรียกกันว่านักบวชมาไคและผู้ที่เป็นอัศวินหรืออัศวินมาไค ไอ้กลุ่มอัศวินเนี่ยพวกเขาจะเป็นกลุ่มคนที่อุทิศตัวฝึกฝนทั้งในด้านร่างกายและจิตใจเพื่อคอยรับมือยับยั้งภัยอันตรายที่เข้ามาโจมตีโลกมนุษย์ส่วนนักบวชมาไคเนี่ยพวกเขาเป็นเสมือนกับสายซับสายเวทครับคอยสนับสนุนกลุ่มอัศวินมาไคอีกทีนึงด้วยเวทมนต์หรือพิธีกรรมต่างๆซึ่งไอ้ภัยร้ายนี้พวกมันก็คือ Horror เป็นปีศาจจากมิติมืดครับที่ได้พยายามบุกเข้ามาโลกมนุษย์หวังกินพวกเราเป็นอาหารทั้งเนื้อหนังแต่สิ่งที่พวกมันชอบที่สุด คืออารมณ์และความรู้สึกด้านลบ ที่สิ่งพวกนั้น มันจะเป็นตัวดึงดูด Horror ได้อย่างดี เราสามารถเข้าใจความเป็นกาโร่ได้ง่ายๆจากการดูตอนที่หนึ่งครับในตอนนั้นเรื่องมันมีอยู่ว่า มันมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเขารุครับในอดีตเธอเคยเป็นเด็กที่มีประสบการณ์เจอกับ Horror มาแล้วซึ่งเราได้ทราบเรื่องนี้ผ่านความฝันของเธอ ตัวเขารุกำลังอ่านหนังสือภาพสำหรับเด็กอยู่ชื่อ The Black Flame and the Golden Wind สิ่งที่เธอจำได้มันมีแค่เธอได้พบกับสัตว์ประหลาดตัวนั้นก่อนจะมีอัศวินใส่เกราะทองคำมาช่วยเธอเอาไว้ และประสบการณ์นี้มันก็มีอิทธิพลต่อผลงานศิลปะของเธออย่างมากครับแต่ว่านั่นมันก็ไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้ผลงานของเธอได้รับความนิยมแต่อย่างใดตัวเขารุเธอมีโอกาส debut ผลงานของตัวเองที่แกลเลอรี่แห่งหนึ่งครับ เป็นที่เดียวกับที่ตัวโคงะได้รับคำสั่งให้ไปสืบเรื่อง Horror ที่นั่น โดยตัวโคงะเขาไปถึงเมื่อช่วงเย็นครับจนถึงดึกที่นั่นเขาได้พบกับคาโอรุพอดีเขาเลยถือโอกาสทดสอบเธอเลยว่าตัวเธอโดน Horror สิงอยู่หรือเปล่า ค่อนข้างเป็นวิธีที่รุนแรงมากครับเล่นบีบคอชนกำแพงกันเลยแต่เมื่อทราบว่าเธอไม่ใช่เป้าหมายต่อไปของโคงะก็คือ owner เจ้าของหอศิลป์ที่อยู่ที่นั่นด้วยครับตอนแรกโคงะเขาทำทีเหมือนกับว่าสนใจภาพวาดของตัวคาโอรุ ก็จะหลอกตัว owner ให้พาเขาไปที่ห้องเก็บของเพื่อดูภาพวาดภาพอื่นๆไอตัว owner เองก็คิดว่ามาหลอกโคงะมาจะกินเขาที่นั่นเหมือนกันครับแต่พอโดนเผยไตมันก็เผยร่างจริงออกมาเลยตัวคาโอรุ เธอได้เข้ามาพัวพันกับการต่อสู้ในครั้งนี้ครับทำให้เธอทราบถึงการมีอยู่ของ Horror แล้วก็อัศวินมาไคยิ่งได้ทราบด้วยว่าตัวโคงะเขาเป็นผู้ที่สวมชุดเกราะสีทองด้วยแล้ว มันก็ยิ่งทำให้เธอสนใจเรื่องนี้ขึ้นไปอีกทว่าความจริงแล้วเรื่อง มันควรจะจบที่ต่างคนต่างแยกย้ายครับไม่มายุ่งเกี่ยวกันอีกแต่มันก็ดันเกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดขึ้นตัวเลือดของ Horror มันกระเด็นไปโดนคารุครับ ซึ่งตามกฎขององค์กรมาไคแล้วผู้ที่ต้องโลหิต Horror จะต้องถูกสังหารไม่งั้นคนผู้นั้นจะต้องพบเจอกับความตายที่ทรมานอย่างแสนสาหัสภายในหนึ่งร้อยวัน ความจริงแล้วคงนะควรจะสังหารคาโอรุครับ แต่เขาดันปฏิเสธ คิดใช้เธอเป็นเหยื่อล่อพวก Horror แทน ขณะเดียวกันก็พยายามหาทางถอนคำสาปนี้ไปด้วย และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ของทั้งสอง แม้ว่า Horror ภายในกาโร่หลากหลายฉบับ พวกมันจะมีรายละเอียดยิบย่อยที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ทว่าโดยรวมแล้วมันก็ยังมีจุดร่วมอยู่ครับ ที่ทุกเวอร์ชันต่างบอกไปเสียงเดียวกัน นั่นคือ Horror พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดั้งเดิมอาศัยอยู่ภายในมิติมืดแห่งหนึ่ง เรียกกันว่าแดนหรือมิติมาไค ถ้าอิงจากตัวคันจินะครับก็มองได้ว่ามันเป็นโลกปีศาจเลย ซึ่งปกติแล้วแดนมาไคกับโลกมนุษย์ มันต่างคนต่างอยู่ครับ ทว่าเมื่อใดก็ตาม เวลามนุษย์มีความคิดด้านลบ หรือมีความมืดในจิตใจมากขึ้นเนี่ย ณ จุดหนึ่งครับ มันจะทำให้เกิดรอยแยกรอยแตกระหว่างมิตินี้ขึ้นมา เป็นประตูอินงะเกต Horror พวกมันสามารถใช้จุดนี้เป็นทางออกหลบหนีจากโลกของมัน ก่อนจะซ่อนตัวในโลกมนุษย์ของเราผ่านการสิงสู่ผู้คนได้ ซึ่งภายในทีวีซีรีส์แรกนะครับ มีการอธิบายที่มาที่ไปไว้คร่าวๆ แต่ก็ชวนสับสนอยู่นิดนึง ในแง่หนึ่งตัวซีรีส์บอกว่า Horror มันเป็นตัวตนร่างกายภาพที่เกิดขึ้นจากความดำมืดในจิตใจของมนุษย์ โกรธ เกลียด หรือความรุนแรงใดๆ แต่ในอีกแง่หนึ่งมันก็อธิบายไว้ว่าไอ้ความรู้สึกด้านลบพวกนั้น จะเป็นตัวนำพา Horror มายังโลกมนุษย์ มันเลยค่อนข้างชวนสงสัยครับว่า สรุปแล้ว Horror มันมีอยู่ก่อนมนุษย์ หรือเพิ่งมีตอนความมืดในจิตใจมนุษย์มันก่อตัวกันแน่ ทว่าไอการอธิบายนี้ มันก็อาจจะไม่ได้หมายถึงต้นกำเนิดเสียทีเดียวนะครับ แต่อาจจะเป็นการสื่อถึงรูปร่างของพวกมันมากกว่า ภายในกาโร่ทุกภาคครับ Horror เนี่ย มันมีหลักๆอยู่สองร่าง ร่างแรกคือร่างปกติของพวกมันเลย ลักษณะเป็นปีศาจสีดำคล้ายกับโครงกระดูก และก็มีปีกขนาดเล็กอยู่ด้านหลัง ซึ่งร่างแรกนี้มันคือร่างของ Horror ในตอนที่มันอยู่แดนมาไคครับ และมักถูกดึงดูดให้ออกมาผ่านประตูมิติที่เกิดขึ้น ซึ่งไอ้เจ้าประตูนี้มันก็ไม่ได้มีรูปร่างที่ตายตัวสักเท่าไหร่นักนะครับ แต่มันคือสื่อกลางมากกว่า เป็นได้ทั้งสิ่งของสิ่งมีชีวิต ขอแค่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันแฝงไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกด้านลบก็พอ อย่างสมมติว่าตัวผมไม่ชอบภาพวาดภาพหนึ่งมาก ไม่ชอบจนเข้าขั้นเกลียดไปเลย ไอ้ภาพวาดภาพนั้นมันก็จะเป็นสื่อกลางครับ ทว่าตามปกติแล้ว ถ้ามีแค่สื่อกลาง พวก Horror มันก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้ครับ แม้มันจะสิงอยู่ในสิ่งของเหล่านั้น หรือสิ่งมีชีวิตใดๆก็ตาม ตราบใดที่มันยังไม่มีมนุษย์ไปเกี่ยวข้อง มันก็จะเป็นเหมือนกับของต้องสาปอยู่แบบนั้น อารมณ์เราเคาะประตู แต่มันยังไม่มีคนเปิดนะครับ Horror ก็ยังทำอะไรไม่ได้ ทว่าเมื่อมนุษย์ที่มีความรู้สึกด้านลบมากๆเข้าใกล้สื่อกลางเหล่านั้น มันก็จะเป็นการเปิดประตูมิติในทันทีครับ ไม่ต้องมีวิธีการจำเพาะพิธีกรรมอะไร ขอแค่เข้าใกล้ประตู มันก็จะเปิดออก และในตอนนั้น Horror ที่อยู่อีกฟาก มันก็จะโผล่มา และเข้าสิงมนุษย์คนดังกล่าวทันที แทบจะทำอะไรไม่ได้เลยครับ นำเรามาสู่ร่างที่สองของ Horror ในตอนที่พวก Horror สามารถสิงร่างมนุษย์ได้แล้ว พวกมันจะเริ่มกินดวงวิญญาณของเจ้าของร่างครับ และเปลี่ยนร่างของมันไปสู่ร่างที่แข็งแกร่งขึ้น แตกต่างกันออกไปตามความคิด ความเชื่อ ความต้องการของเจ้าของร่าง หรืออาจจะเป็นสื่อกลางก็ได้ คือนับตั้งแต่ตอนนี้เนี่ย เราก็ไม่สามารถบอกได้เลยครับว่า Horror มันจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ขอยกตัวอย่าง Horror สองตัวละกันครับ ตัวแรกเป็น Horror ในตอนแรกเลย Horror ตัวนี้มันออกมาจากภาพวาดครับ และเข้าสิงเจ้าของหอศิลป์และกินมนุษย์ที่ผ่านมา ก่อนจะเปลี่ยนเหยื่อเหล่านั้นให้เป็นหัวกะโหลกภายในรูปภาพ ตอนที่มันปรากฏร่างจริง Horror มันได้เข้าไปสิงรูปภาพครับ และเปลี่ยนตัวเองเป็นปีศาจรูปภาพเลย หรือไม่ก็อีกตัวครับแอสโมได มันเป็น Horror ตัวตลกครับที่สิงตัวตลกในสวนสนุก ก็จะไล่อาละวาดไล่กินคนที่มาท่องเที่ยว จริงๆก็ไม่ถึงขั้นอาละวาดนะครับ พวก Horror พวกนี้มันชอบอยู่เงียบๆ โดยร่างจริงของมันเนี่ย ก็จะมีลักษณะคล้ายกับตัวตลก ซึ่งกระบวนการที่เกิดขึ้นนี้มันเกิดขึ้นได้กับคนชั่วมากๆเท่านั้นนะครับ คือการที่มีข้อจำกัดว่าต้องเป็นบุคคลที่มีความมืดในจิตใจสูงมากๆ ตรงนี้มันก็หมายถึงพวกคนธรรมดาชั่วบ้างดีบ้างเนี่ยไม่ค่อยเป็น host ของพวก Horror สักเท่าไหร่ ส่วนมากเป็นอาหารมากกว่า อย่างไรก็ตามพวก Horror พวกมันก็สามารถข้ามกระบวนการทั้งหมดนี้ไปได้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ต้องรอคนชั่วมากๆเข้าใกล้ พวกมันสามารถถือโอกาสที่มนุษย์ที่กำลังตกอยู่ในสภาพอ่อนแออยู่ โกรธมากๆ เศร้ามากๆ และใช้จุดนั้นได้เหมือนกันครับ หลอกล่อว่าเป็นเทวดาช่วยมาปลดปล่อย หาทางออกจากปัญหาเหล่านั้น มนุษย์ที่หลงเชื่อยินยอม ก็จะเป็นเหมือนกับการอนุญาตให้ Horror เหล่านั้น สามารถเข้าสิงคุณได้เลย ซึ่งโดยกรณีทั่วไปพวกนี้ ร่างของคุณจะตกเป็นของ Horror โดยสมบูรณ์ครับ ไม่เหลือความคิดหรือตัวตนของคุณอีกต่อไปแล้ว แต่ว่าในบางกรณี Horror กับมนุษย์เนี่ยทั้งสองก็สามารถอยู่ในสถานะพึ่งพาอาศัยกันได้อยู่ครับ ถ้าต่างฝ่ายต่างยินยอม อย่างมนุษย์บางคนอาจจะมีเป้าหมายความต้องการที่ชัดเจน พวก Horror อาจใช้จุดนี้ในการยื่นข้อเสนอเป็นการมอบพลังที่จะสามารถทำตามเป้าหมายนั้นให้ก็ได้ แลกเปลี่ยนกับการได้มาอาศัยอยู่ในร่างมนุษย์ของคนเหล่านั้น ในกรณีนี้ มนุษย์จะยังคงมีสติของตนเองอยู่นะครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับข้อตกลงด้วยว่า ฝ่ายใดจะมีอำนาจเหนือกว่ากัน ใดๆก็ตามไม่ว่าจะด้วยเคสหรือเงื่อนไขใด ในวินาทีที่ Horror เข้าสิงคุณไปแล้ว ยังไงเจ้าของร่างก็ถือว่าเสียชีวิตไปแล้วครับ สิ่งที่คอยเหนี่ยวรั้งให้ร่างกายสูญสลายไป ก็คือ Horror ด้านในเท่านั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่ Horror ถูกกำจัด ร่างของ host มันก็จะหายตามไปด้วย ทว่าเช่นเดิมครับ มันมีบางกรณี ถ้าหาก Horror มันเก่งมากๆ มีพลังชีวิตสูงมากๆเนี่ย พวกมันก็สามารถย้าย host ได้ เปลี่ยนไปสิ่งวัตถุหรือสิ่งมีชีวิตอื่นรอบข้างได้เหมือนกัน Horror พวกนี้ พวกมันมีวิธีการกินมนุษย์ที่หลากหลายมากๆครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และร่างที่มันสิงอยู่ อย่างถ้าหากมันสิงนาฬิกาตัว Horror ก็จะอาศัยความโลภของมนุษย์ครับ หลอกล่อให้มนุษย์หยิบนาฬิกาจากพื้นมาใส่ แล้วก็คอยสูบกินเลือดเนื้อ จากนั้นก็เปลี่ยนเจ้าของไปเรื่อยๆ หรือไม่ก็เจ้าแอสโมได Horror ตัวตลก มันก็จะเล่นเกมครับที่ทำให้เหยื่อเนี่ยผิดใจกัน ก็จะเปลี่ยนพวกเขาเหล่านั้นเป็นลูกบอลแล้วก็กินทั้งเป็น ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับ มนุษย์หนึ่งคน สามารถถูก Horror สิงได้แค่ตัวเดียว ทว่า ทว่าถ้าหากมนุษย์คนนั้นมันมีความมืดในจิตใจที่โหดมากๆ เยอะมากๆ มันก็เป็นไปได้เหมือนกันครับที่ในร่างมนุษย์หนึ่งร่าง อาจจะมี Horror เป็นโขยงเลยก็ได้ ซึ่งเนื่องจากความสามารถในการสิงสู่มนุษย์ มันเลยทำให้พวกนักรบมาไคจำเป็นจะต้องมีวิธีการแยกแยะระหว่างคนที่ถูกกับไม่ถูกสิงครับ วิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับคือการใช้ไฟแช็กเวทมนต์ เรียกว่าไฟแช็กมาโด ตัวไฟแช็กนี้มันจะมีไฟสีเขียวถูกจุดขึ้นมาครับ ที่เมื่อเอาไฟนี้ไปเข้าใกล้ดวงตา ถ้าไม่ใช่ host ของ Horror ตัวไฟ มันจะถูกสะท้อนผ่านในตาตามปกติ แต่ถ้าหากมนุษย์คนนั้นเป็น host ของ Horror ไฟนั้นมันจะทำให้ดวงตาของ host เนี่ยกลายเป็นสีเขียวอ่อนครับ และมีวงแหวนเวทมนต์หรือไม่ก็ยันปรากฏขึ้นมาในตา ทว่าวิธีการนี้สำหรับผมมันก็อันตรายมากๆนะครับ การจะเอาไฟแช็กไปจ่อหน้าใครสักคน มันแปลว่าคุณต้องเข้าประชิดตัวเขามากๆ บางที Horror อาจอาศัยจังหวะนี้ในการลอบโจมตีก็ได้ คุณไม่คิดเลยครับว่าตอนคุณหยิบไฟแช็กขึ้นมา Horror จะไม่รู้ว่าคุณเป็นอัศวินมาไค แต่มันก็ใช่ว่าวิธีการนี้จะเป็นวิธีการเดียวนะครับ มันยังมีวิธีอื่นอีก แต่ส่วนมากมันต้องอาศัยดวงและความสามารถมากเป็นพิเศษ ง่ายหน่อยก็คือรอให้พวก Horror เนี่ยเผยไตออกมาเองเลยเวลาอยู่ต่อหน้าเหยื่อ หรือไม่ก็ต้องอาศัยความช่างสังเกตมากๆครับ คือเนื่องจาก Horror มันเป็นปีศาจแห่งความมืดนะครับ มันเลยทำให้เราสามารถอนุมานได้ว่าพวกมันเป็นสัตว์กลางคืน มักออกล่าเหยื่อ หรือ active ช่วงดึกมากเป็นพิเศษ คนที่ช่างสังเกตหน่อยสามารถใช้สิ่งเหล่านี้ได้ อย่างมันมีกรณีหนึ่งครับ อัศวินมาไคสามารถแยกได้ว่าผู้หญิงคนหนึ่งเธอเป็น host ของ Horror เมื่อเห็นว่าเธอคนนั้นอ่านหนังสือในที่มืดแบบไม่มีไฟ แต่ผมว่าอันนี้มันก็ต้องอาศัยดวงเหมือนกันนะครับ นอกจากเรื่องที่ว่า Horror มันเป็นปีศาจที่สามารถหลอกล่อและกินมนุษย์ได้ ความน่ากลัวของ Horror อีกอย่างหนึ่งคือเลือดของมันครับ เลือดของ Horror มันถือว่าเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆครับ เพราะนอกจากมันจะดึงดูด Horror ตัวอื่นมาแล้ว มันยังสามารถทำให้คนที่สัมผัสเสียชีวิตได้ในเวลาร้อยวัน และเป็นการเสียชีวิตอย่างทุกข์ทรมานและเจ็บปวดมากที่สุด ทางเดียวที่จะสามารถล้างคำสาปพิษหรือความชั่วช้านี้ออกไปได้คือการกินผลไม้เวทมนต์ครับชื่อบารังคัสเป็นผลไม้หายากมากๆมีแค่ในป่าสีชาติคริมสันฟอเรสต์เท่านั้น ไอสถานที่แห่งนี้ ในโลกกาโร่มันคือแดนต้องห้ามนะครับอยู่ระหว่างความเป็นความตายคนธรรมดาไม่สามารถเข้าได้สิ่งที่อยู่ด้านในมันมีอยู่แค่สามสิ่งเท่านั้นคือ Horror ดวงวิญญาณมนุษย์ที่เสียชีวิตจากการต้องโลหิต Horror แล้วก็มังกรจักรกลที่เป็นผู้ดูแล โดยตัวผลไม้มันจะอยู่ด้านในของเจ้ามังกรจักรกลที่ว่าครับทว่าสาเหตุจริงๆที่ทำให้ป่าสีชาติมันอันตรายมากๆมันเป็นเพราะว่าที่นี่อัศวินมาไคพวกเขาไม่สามารถอัญเชิญชุดเกราะของตนเองได้ครับ เอาง่ายๆการที่จะสามารถรักษาผู้ที่ต้องโลหิต Horror ได้มันถือว่าเป็นสิ่งที่อันตรายแล้วก็ยากมากๆครับจนองค์กรมาไคเลือกที่จะตั้งกฎให้สังหารคนที่โดนโลหิต Horror แทน อย่างไรก็ตามไอ้ผลไม้บารังคัสนี้มันก็ไม่ได้ครอบจักรวาลซะทีเดียวนะครับตัวมันสามารถรักษาได้เฉพาะผู้ที่สัมผัสกับโลหิต Horror ทางกายภาพเท่านั้น กระเซ็นออกมาโดนแขนหน้าส่วนต่างๆของร่างกายแต่ถ้าหากคนคนนั้นเผลอกลืนดื่มเลือด Horror เข้าไปไม่ว่าจะด้วยเหตุใดก็ตาม เคสอาการนี้มีชื่อเรียกของมันครับเรียกว่า Doce of Blood ตัวเลือด Horror มันจะไปทำให้อวัยวะด้านในค่อยๆตายครับร่างกายเริ่มเน่าในภาคแยกเซโร่บอกว่าสำหรับ Horror แล้วอาการเหล่านี้ มันเปรียบเสมือนกับการเตรียมอาหารครับซึ่งในกรณีของ Doce of Blood แม้แต่ผลบารังคัสก็ไม่สามารถช่วยได้ครับทางเดียวที่จะปลดปล่อยคนประเภทนี้จากความทรมานคือตายอย่างเดียวซึ่งด้วยความอันตรายของเลือดที่มีมากขนาดนี้มันเลยทำให้หนึ่งในความสำคัญของเกราะที่อัศวินมาไคสวมคือพวกมันสามารถสลายเลือด Horror ได้ครับ ในตอนแรกเห็นเลยตอนเลือดกระเซ็นมาโดนเลือดมาสลายไปในทันที อีกหนึ่งเรื่องครับที่ทำให้การต่อสู้ระหว่างนักรบมาไคและพวก Horror มันไม่จบไม่สิ้นตั้งแต่สมัยโบราณกาล คือ Horror มันไม่มีวันตายครับทางเทคนิคสิ่งที่อัศวินมาไคทำ ก็แค่ไล่มันไปจากโลกมนุษย์เฉยๆ คือในตอนที่เราเห็นอัศวินมาไคจัดการ Horror แม้ร่างกายของพวกมันจะถูกทำลายไปทว่าแก่นของพวกมันยังอยู่ครับสิงอยู่ในดาบของตัวอัศวินเองนั่นแหละ มันเลยทำให้หนึ่งในหน้าที่ของอัศวิน คือการไปชำระล้างดาบของตัวเองอยู่เสมอครับ ทว่านั่นมันก็ไม่ใช่การสังหาร Horror เหมือนกันเพราะตัวแก่น Horror มันจะไม่ถูกทำลายครับแต่ถูกเปลี่ยนเป็นมีดสั้นแทนที่เมื่อครบจำนวนสิบสองเล่มเมื่อไหร่มีดสั้นเหล่านั้นมันจะถูกส่งกลับแดนมาไคครับเป็นการเริ่มวัฏจักรการเกิดใหม่ของพวก Horror อีกครั้งหนึ่งความจริงแล้วอัศวินมาไคพวกเขาก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งในระบบวงจรอุบาทนี้เท่านั้น แต่จุดที่มันน่าสังเกตสำหรับเนื้อเรื่องในจักรวาลกาโร่มากๆคือมันค่อนข้างคล้ายกับยายบะพอสมควรครับคือในตอนแรกที่ปัญหาระหว่างมนุษย์กับ Horror เกิดขึ้นผู้ที่จัดการขับไล่ Horror ไปตามจริงแล้วพวกเขาคือเหล่านักบวชมาไคครับคือในสมัยก่อนมันยังไม่มีการก่อตั้งกลุ่มอัศวินขึ้นมาครับ กลุ่มนี้มันเกิดหลังจากการค้นพบโลหะชนิดพิเศษชนิดหนึ่ง โซเมทัลผมแปลไทยว่าเหล็กแปลวิญญาณครับ มันเป็นวัสดุเวทมนต์ที่สามารถเอาไปสร้างเป็นสิ่งต่างๆขึ้นมาได้แต่หลักๆที่องค์กรมาไคทำก็คือสร้างพวกอาวุธ และหลังจากนั้นทางองค์กรจึงค่อยก่อตั้งกลุ่มอัศวินขึ้นมาครับที่จะกลายเป็นขุมพลังหลักในการต่อสู้กับพวก Horror ข้อมูลทั้งหมดที่ผมเล่ามาจนถึงตอนนี้นั้นมันเป็นข้อมูลที่เจาะจงไปที่จักรวาลกาโร่ที่มีโคงะเป็นตัวเอกนะครับทั้งหมดเลยไม่ใช่ว่าทุกอย่างที่ผมเล่าไปมันอยู่แค่ในซีรีส์เรื่องแรกเท่านั้น ทว่าในภาคต่อๆมาตอนที่กาโร่มีตัวเอกคนใหม่ในตอนนั้นมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลไปบ้างครับ อย่างภายในจักรวาลริวงะครับเป็นจักรวาลคู่ขนานที่โคงะไม่มีตัวตนในจักรวาลนี้มันมีอยู่สามเรื่องเท่าที่จำได้ในจักรวาลนี้ สิ่งที่เปลี่ยนไปเยอะมันคือเรื่องขององค์กรมาไคมากกว่าครับส่วน Horror เนี่ยมันเปลี่ยนไปน้อยมากๆหลักๆที่เปลี่ยนไปในจักรวาลนี้คือการแบ่งประเภทของ Horror ครับบอกไว้ว่า Horror เนี่ย มันมีอยู่สองประเภท คือ Horror ปกติเรียกว่าอินงะ Horror เป็น Horror แบบที่ผมเล่าไปเลยครับแต่จะมีความเหมือนเป็นปรสิตมากกว่าปีศาจนิดหน่อยจากที่พวกที่โดน Horror สิง พวกเขาสามารถแหกปากแยกเขี้ยวของตัวเองออกมาได้เป็น Predator เลยครับหรือไม่ก็แวมไพร์ในเบลดภาคสองขึ้นภาพน่าจะ get กันเลย ส่วน Horror อีกประเภทหนึ่งเขาเรียกกันว่ามาโด Horror ครับ พวกมันเป็น Horror เทียมที่ถูกสร้างขึ้นมาอีกทีหนึ่งตามท้องเรื่องแล้ว มันถูกสร้างขึ้นมาโดย Horror ในตำนานตนหนึ่งชื่อเซดอม ส่วนอีกจักรวาลหนึ่งที่น่าสนใจคือจักรวาลของอนิเมะครับ คือมันมีเรื่องหนึ่งที่พอกลับมาคิดแล้วมันก็มีความเอ๊ะอยู่เหมือนกันนะครับคือตลอดมาในกาโร่หลายภาคสิ่งที่น่าสนใจคือส่วนใหญ่แล้ว Horror มันมักโผล่ที่ญี่ปุ่นในช่วงเวลาปัจจุบันครับทว่าในอนิเมะ เราก็มีโอกาสได้ไปเห็น Horror ต่างยุคต่างสมัยมากขึ้นและไม่ใช่ญี่ปุ่นด้วยขึ้นอยู่กับว่าคุณดูเรื่องอะไร ทว่าส่วนใหญ่แล้วในด้าน lore บอกเลยว่ามันเหมือนกันครับที่จะไม่เหมือนมันมีแค่ด้านดีไซน์มากกว่าเห็นชัดสุดๆคือในภาคกาโร่ Vanishing Line ที่ตัว Horror ภายในภาคนั้นมันจะมีความเป็นแมลงมากกว่าปีศาจครับ ส่วนอีกจักรวาลหนึ่งคือ Versus Road ครับ ผมว่ามันเป็นจักรวาลที่แปลกมากๆแต่ก็มีเอกลักษณ์มากๆเช่นเดียวกันตัว Versus Road มันจะเล่นเรื่องโลกเสมือนกับเกมออนไลน์ครับเป็นจักรวาลแยกของตัวมันเองไปเลย Horror ในจักรวาลนี้เนี่ยส่วนมากพวกมันคือ Horror ที่ถูกดัดแปลงไปครับและนำเข้ามาผนึกในโลกเสมือนถ้าผมเข้าใจอะไรไม่ผิดนะครับ คือไอ้โลกเสมือนนี้เนี่ย มันเป็นเหมือนกับด่านทดสอบครับที่จะหาว่าใครเหมาะที่จะเป็นผู้สืบทอดชุดเกราะทองคำ คือตามปกติองค์กรมาไค พวกเขาก็จะหาแค่คนในสมาชิกเท่านั้นนะครับ ทว่าไอ้ Versus Road เนี่ยมันเอาพลเมืองธรรมดามาด้วยเลย อีกหนึ่งความน่าสนใจของ Horror คือต้นกำเนิดที่แท้จริงของมันครับ เชื่อกันว่า Horror พวกมันถูกสร้างขึ้นมาจากสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่ง เรียกกันว่าเมสซิยา เป็นตัวตนที่ละม้ายคล้ายกับพระเจ้าภายในกาโร่ ตัวเธอเป็นมารดาผู้ให้กำเนิด Horror ทุกตัวเลยครับ มีลักษณะโดดเด่นมากจากที่เมสซิยาจะเป็น Horror เพียงแค่ตัวเดียวภายในเรื่องครับ ที่มีรูปร่างเหมือนกับมนุษย์เกือบทุกประการเลยทว่าถึงแม้ตัวเมสซิยาจะมีศักดิ์เป็นถึงกับผู้ให้กำเนิด Horror ทุกตน ถึงอย่างนั้นแล้วตัวเธอก็มีข้อมูลน้อยมากๆอยู่ดีครับ ทราบแค่ว่าตัวเธออาจจะอยู่มาก่อนหรือไม่ก็เกิดขึ้นมาพร้อมกับมนุษย์ ในกรณีหลังเกิดขึ้นมาพร้อมกับมนุษย์ ตรงนี้มันก็จะสามารถอธิบายเรื่องความเป็นอมตะของเธอได้ด้วย ที่เมสซิยาเธอจะเป็นตัวตนที่ถือกำเนิดจากความมืดมิดในจิตใจของมนุษย์ ทำให้ตราบใดที่มนุษย์ยังอยู่ ตัวเมสซิยาก็จะไม่มีวันหายไป ทว่าเมื่อเทียบกับ Horror ธรรมดาแล้ว ความมืดที่จำเป็นต่อการเรียกเมสซิยามาโลกมนุษย์มันมหาศาลกว่า Horror ธรรมดามากครับ มากเป็นพันเท่า ทั้งยังมีข้อกำหนดเรื่อง host อีก ตัวเมสซิยาเธอไม่สามารถสิงมนุษย์คนไหนก็ได้นะครับ เธอสิงได้เฉพาะผู้หญิงที่เกิดในวันที่หกของเดือนหกเท่านั้น ซึ่งเรื่องที่น่าสนใจมากๆคือมันมีความเป็นไปได้ครับที่เมสซิยาในกาโร่แต่ละจักรวาลจะเป็นตัวตนเดียวกัน เพราะไม่ว่าเวอร์ชั่นไหนครับเมสซิยาก็จะถูกยกให้เป็นผู้ให้กำเนิด Horror ทั้งสิ้น จากเรื่องนี้บวกเรื่องจักรวาลคู่ขนาน มันก็เหมือนกับแดนมาไค มันเป็นจุดกึ่งกลางครับที่เชื่อมต่อแต่ละจักรวาลเข้าด้วยกัน ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวของ Horror ปีศาจต่างมิติจากกาโร่ครับอัศวินหมาป่าทองคำ สำหรับใครที่อยากดูแล้วงง ไม่รู้ว่าควรเริ่มจากภาคไหนก่อนดี ผมก็จะหากาโร่ภาคแรกดูก่อน ถ้าชอบค่อยไปหาต่อทีหลัง หรือถ้าใครรู้จักชอบดูอยู่แล้ว แล้วก็อยากกลับไปดูอีก แต่ลืมไปแล้วว่าควรจะเรียงลำดับยังไง ภาพที่ผมขึ้นให้ มันเป็นภาพไทม์ไลน์ของกาโร่จากเพจกาโร่ไทยแฟนคลับนะครับ ลองศึกษาดูตามนี้ก็ได้ โดยถ้าใครสนใจ เดี๋ยวผมมาทำข้อมูลเกี่ยวกับกาโร่อีกทีหลังนะครับ อาจจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเกราะมาไค ใครที่ชอบอยากให้ทำ กดไลค์กดแชร์เยอะๆครับ ใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรต่อ สามารถไปโพสต์ได้ใน Discord นะครับ สำหรับวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
There is no life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.